สองช้อนโต๊ะวันสองครั้งห้ามเกินของแท้ต้องพญานาคจากพญานาคเท่านั้น
สวัสดีครับ อ่า มาดูนะฮะ เม็ดชะอม ที่เก็บมาจากสวนนะครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับนี่คือรายการกีฬาที่ยิ่งจัดยิ่งแรง
อ่า ดู เราจะคัด
ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่
เม็ดที่เต็มเต็มนะฮะ
ยี่สิบสี่ นะครับผ่านไปแล้วหก
เม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย
คู่ด้วยกัน
ไม่เอานะ
เมื่อสักครู่ก็ต้องยินดีกับสิงห์สมุทรกลิ่นมีนะครับที่ปลดล็อกตัวเองได้
ต้อง ต้องขนาดอย่างเงี้ย
วันนี้ต้องบอกว่าเขาโชว์ฟอร์มตัวเองจริงว่ากลับมาเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้แล้ว
แช่น้ำอะครับ แช่น้ำสัก
นะครับไฟต์ต่อไปก็คงจะ
คืนหนึ่ง
หาโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์โลกนะครับเป็นครั้งที่สามของเขา
ให้มันนิ่ม แล้วค่อยมาแกะ
นะครับแล้วก็เป็นคนที่ตื่นเต้นด้วยนะ
จึงเพาะ อัตรารอดมันจะ
บอสชาตรีบอกหวานเจี๊ยบเลยอ่ะนะครับ
ดีกว่า
เขิมเขิมเขิมเออฟังแล้วก็ฟังแล้วแบบมีอารมณ์ร่วมอยากให้น้องมุ่งมั่นตั้งใจต่อไปแล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้
ถ้าถ้าถ้าเพาะเลยบางทีเจอน้ำแล้วก็เน่า
ใช่ครับก็เป็นมวยรุ่นใหญ่ที่ถือว่าอายุยังน้อยนะอายุยังไม่เยอะนะครับอายุแค่ยี่สิบเอ่อยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดครับประมาณนี้นะครับนะครับ
มันอัตราที่มันที่เกิดมามันไม่ค่อย เต็มร้อยครับ อืม จะคัดนะครับ
ก็ยังไปได้ไกลนะครับยังหาเงินหาทองได้เยอะ
คัดดีคุณภาพออกมาก็ดี
แล้วก็ต่อยครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็เนี่ยครับ
นะครับ เม็ด
คือค่าตัวสิงห์สมุทรไม่ใช่ว่า
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันแข็งมาก
แสนแสนห้านะ เขาไปไกลนะครับครับผมคือเป็นระดับ ONE Championship แล้วก็รวมมาต่อย
มันจะแกะไม่ได้ ต้องแช่น้ำก่อน
ONE ลุมพินีแล้วก็ได้โบนัสสามแสนห้าไฟต์นี้เนี่ยเป็นล้าน
นะครับ
นะครับ
อืม
ไปติดตามดูนะครับคู่ที่เจ็ดของวันนี้ครับมาดูอานิสรเดชพันธ์เจอกับราชเดชสอเพชรจำรัด
มันจะ อืม ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆ
คู่ดีอีกคู่หนึ่งที่แฟนๆอยากจะให้เจอกัน
อืม มันจะมี นี่นะครับ เม็ดชะอมบางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับ
นี่ก็ เป็นคู่เอกของรายการวันนี้นะครับฟาริโอเลอิสครับจะเจอกับทางด้านของพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
แต่ที่สวนเรามีนะครับ อืม เนี่ย อืม เม็ดชะอม ตอนนี้มีอยู่ขวดหนึ่ง น่าจะ เป็นหมื่นนะครับ น่าจะเป็นหมื่นเป็นหมื่นเม็ดนะครับ
ก็ ดูสภาพหันแหลกนะครับ ในวัย
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
สามสิบสองปีของเขาครับ
วันนี้จะ เพาะเม็ด ชะอมนะครับ ที่แช่ ให้เปลือกมันนิ่มแล้วนะครับ วันนี้จะแกะ แกะนะครับ เนี่ย แกะเอาเนื้อออก เอาเอาเปลือกออกนะครับ เพื่อให้เห็นเนื้อข้างใน แกะนะครับ เพื่อจะให้มันงอกง่ายๆครับ งอกง่าย สีขาวเลยนะครับ ต่อไปก็ อ่าต่อไปก็นำนำเม็ด ชะอม ไปปักนะครับ ปัก ทำร่องหน่อย หนึ่ง แล้วก็ปักลงไปนะครับ อืม อันนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตรงตรง มุมอย่างนี้มันจะมีรากจะงอกตรงนี้นะครับ อ่าต้องปักให้ถูกข้างด้วย อ่า จบแล้วครับแค่นี้ยึดกบๆน้อยกบแค่นี้นะครับไม่ต้องกบเยอะ รดน้ำเดี๋ยวมันก็งอกแล้วครับ ขอบคุณมากครับ นี่กำลังงอกนะครับ แต่ที่หลังจากเสียบมานะครับ เริ่มงอกแล้วครับเริ่มงอกแล้วนะครับอันนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ เริ่มงอกแล้ว หลายอันที่กำลังงอกเนี่ยนี่กำลังงอกแล้วครับ ครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่แชร์ ขอบคุณมากครับ